สายจากคุณน้องพอสำเภาของเราให้การต้อนรับ สวัสดีครับคุณพอสำเภา
สวัสดีครับพี่เติ้ล
มา พอสำเภา
ครับผม
ใกล้จะถึงวันแล้วด้วย สิบสี่ เมษายนนะฮะจากชื่อเรื่องนะเดาๆว่าเกี่ยวอะไรกับสงกรานต์แน่ๆแล้วก็
ใช่ครับ
ตามมาคำว่าขอสุมาเตอะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดในเชียงใหม่เมื่อ
ครับผม
สิบแปด ปีที่ผ่านมาเรื่องราวนี้เป็นยังไงฮะมาพอสำเภา
อ่าสิบสี่เมษาขอสุมาเตอร์นะครับตรงนี้ต้องขออนุญาตสักนิดนึงเผื่อว่ามีใครที่ยังไม่รู้จักคำนี้นะครับคำว่าขอสุมาเตอร์นะครับมันเป็นคำว่าเหมือนคล้ายๆเหมือนขอโทษนะครับขออภัยเป็นภาษาเหนือนะฮะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบแปดปีที่แล้วครับ ก็เป็นเรื่องของรุ่นพี่เณรองค์หนึ่งนะครับที่มาเล่าให้กับผมฟัง จริงๆเนี่ยพี่องค์อ่าพี่เณรองค์เนี้ยผมเรียกเขาว่าพี่จอมนะครับผมเณรจอม อ่าเณรพี่จอมเนี่ยเขาก็มีเรื่องมากมายมาเล่าให้ผมฟังนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยเอาเรื่องของเณรพี่จอมเนี่ย มาเล่าในเดอะช็อคไปละครั้งหนึ่ง
อืม
รู้สึกจะชื่อเรื่องสมบัติกับนางมักกะลีผลอะไรเนี่ยฮะ
อืม
เล่ากับพี่ตั้มเนี่ยมันถ้าจำไม่ผิด
ใช่
อ่าก็เป็นเรื่องของพ่อของพี่เณรเขานะครับ แต่มารอบนี้เนี่ยผมจะเล่าอีกเรื่องนึงครับที่เณรพี่จอมเนี่ยเขาไปเจอเจอมาด้วยตัวเองที่วัดวัดนั้นเลยครับผมที่เชียงใหม่ครับผม
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปอยู่ที่วัดนั้นนะครับ ย้อนกลับไปก็ประมาณสักสิบแปดปีนะครับ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็อายุได้ประมาณสิบสี่ สิบห้าเนี่ยแหละ ก็บวชเณรอยู่ที่วัดวัดเนี้ย ซึ่งวัดวัดนี้ครับเป็นวัดที่ ใหญ่มากค่อนข้างใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นวัดเรียนนะครับ วัดบวชเรียนก็คือจะมีเณรเข้ามาอยู่กันเยอะมากครับเรียกได้ว่าเป็นสิบเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ฮะ มีทั้งเรียนทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เณรเยอะขนาดนี้เนี่ย บรรดาพระอาจารย์ก็อาจจะควบคุมได้ไม่ทั้งหมดนะฮะอาจจะดูแลได้ไม่ทั้งหมด ก็จะมีทั้งเณรที่ปฏิบัติดีนะครับแล้วก็มีทั้งเณรที่ก็ เกเรก็มีนะฮะ ซึ่งทางเณรพี่จอมเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ถึงกับว่าปฏิบัติดีอะไรมากนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้ กล้าไปทำอะไรที่มันผิดมากๆร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
อืม
เขาบอกว่าเขาจำได้แม่นเลยฮะเมื่อวันที่สิบสี่เมษายน มันเป็นช่วงวันสงกรานต์ครับ ช่วงนั้นเนี่ย เณรบางองค์ที่อยู่ในวัดนะครับเขาก็จะมีการกลับไปที่บ้านนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เณรที่อยู่ที่วัดนั้นเนี่ยจะเป็นเณรที่มาจากทางชาวเขาชาวเผ่าต่างๆบางทีเขาก็จะกลับไปอยู่ที่วัดเขาหรือว่าบ้านเขาแถวๆนั้นนะครับแล้วพอหมดสงกรานต์เปิดเทอมก็จะกลับมาอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยพี่จอมเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่าเขาก็จากที่อยู่กับเพื่อนเณรด้วยกันนะครับเป็นกลุ่มประมาณ หกเจ็ด คนก็ดูเหมือนว่าจะเหลือกันอยู่ประมาณสัก สามสี่ คนที่เหลือก็น่าจะกลับบ้านกันไปหมดละ
อืม
วันที่สิบสี่เมษายนนะครับเป็นวันสงกรานต์ทีนี้ว่ามันก็จะมีเณรบางรูปบางองค์นะครับที่เขานิสัยค่อนข้างเกเรนะฮะ แอบแต่งชุดฆราวาสครับแล้วก็หลบหนีออกจากวัดไปแล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์
อ้าว โอ้โฮ
ด้วยความที่เป็นเด็กนะเนาะมันก็จะแบบว่าเข้าๆไว้ลงวัยรุ่นอะไรกันเงี้ยฮะซึ่งคนที่ปฏิบัติดีก็ปฏิบัติได้แต่บางคนถ้าเกเรแล้วก็ไปเลยนะฮะ
ครับ
ก็พระอาจารย์ท่านก็บอกอ่ะเณรอย่านะอย่าไปนะระวังนะใครมาชงมาชวนอย่าไปทำอย่างนี้นะมันไม่ดีมันผิดนะนู่นนี่นั่น พี่จอมท่านก็อ๋อครับผมครับพระอาจารย์ก็ไม่ไปไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นนะฮะ จนถึงเวลาช่วงเย็นๆครับประมาณห้าหกโมงเย็นนี่แหละ พี่จอมเขาก็ไปส่งน้ำไปอาบน้ำกันกับเพื่อนๆนะครับอีกสองสามคน พอหลังจากที่อาบน้ำเสร็จปั๊บกำลังจะมาห่มจีวงจีวรเพื่อที่เตรียมจะไปทำวัดเย็น
อืม
ก็มีเพื่อนของพี่จอมเนี่ยแหละครับอ่าชื่อว่าเนนลีนะครับ เนนลีเนี่ยเขา วิ่งมาหาพี่จอม จอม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 เอ็งรู้เรื่องหรือยังวะ เนี่ย มันมีเณรที่วัดเราเนี่ย เขาแต่งชุดฆราวาสแล้วก็ออกไปเล่นสงกรานต์
นี่
เณรพี่จอมก็โอ้ยรู้รู้ตั้งนานแล้วเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็ห้ามปรามอยู่ท่านก็บอกอยู่นะว่าเออระวังนะเพราะว่าก็ดูแลไม่ได้ทั้งหมดอ่ะบางคนเขาก็แอบหนีไปอะไรเงี้ย ทีนี้เณรลีก็บอกว่า แล้วเอ็งรู้หรือยัง ว่ามันมีคนที่แอบหนีไปอ่ะ แล้วไปโดนอุบัติเหตุเสียชีวิตตายวันนี้เลยเนี่ย
เฮ้ย ว่าไป
พี่จอมเขาก็ฮะ แล้วแล้วแล้วใครตายวะเนเณรองค์ไหนเหรอเณรองค์ไหนตาย เณรลีเขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเขาตายด้วยความสยดสยองมากๆเลยครับ เณรลีเล่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าได้ยินมาว่ามีเณรที่วัดเนี้ย นะฮะใส่ชุดฆราวาสแล้วก็หลบหนีออกไปตั้งแต่เช้าไปเที่ยวสงกรานต์ในเมืองเชียงใหม่นี่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนฮะไปอยู่ตรงจุดที่เขาเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเวทีดนตรีสดนะครับ
อืม
แล้วไฟรั่วครับพี่
โอ้ย ดูดิ
แน่นอนนะครับ แล้วสงกรานต์ก็สาดน้ำกันลืมๆๆนะฮะ
อ่า
แล้วเณรองค์นั้นจังหวะนั้นอยู่ใกล้กับเวทีพอดีครับ ก็เลยโดนไฟช็อตไหม้เกรียมไปทั้งล่างเลย จริงๆแล้วเนี่ยเขาเกือบจะรอดชีวิตแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่คนที่ไปที่งานนั้นน่ะหลายคนก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยพากันแตกตื่นแล้วก็วิ่งหนีออกมา เณรองค์นั้นก็พยายามจะวิ่งหนีออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ มันโดนไฟช็อตไปข้างล่างแล้วนะฮะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า ล้มลงไปครับ แล้วก็ถูกเหยียบถูกย่ำ สุดท้ายเสียชีวิตครับ ทีนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพอตำรวจมาเนี่ยก็มาทำการพิสูจน์ศพนะครับแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์อะไรใดๆได้เลยฮะ
ไม่อะดำ
เพราะว่าร่างกายใช่ครับร่างกายศพนี่คือแบบดำเมี่ยมเลยพี่ มันไหม้ซะจนผิวหนังชั้นในนี่คือมันลอกออกมาเป็นแบบเป็นแผ่นนะฮะ สิ่งที่เขาระบุได้ว่าน่าจะเป็นเณรของที่วัดนี้ก็เพราะว่ากระเป๋าสะพายนะครับพอเปิดออกดูข้างในเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนของพวกจีวรสบงอังสะ แล้วก็มีตาของที่วัดนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าอ่า น่าจะมาจากที่วัดนี้นี่แหละ ก็เลยลองมาที่วัดเนี่ยครับแล้วก็มาแจ้งข่าวสอบถามดูว่าเออมีเณรองค์ไหนที่หายไปจากที่วัดไหมเพราะว่าเนี่ยเราไปเจอศพแบบนี้แบบนี้มา ก็เลยอยากจะเผื่อมาแจ้งดูเผื่อว่าอัตลักษณ์อาจจะตรงกัน
อืม
ทีนี้ทางวัดก็โอ้โห ปวดหัวเลยฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสิบสี่เมษาเนี่ยมันเป็นช่วงวันสงกรานต์ครับ เณรเขาก็กลับต่างจังหวัดหรือว่ากลับพื้นภูมิลำเนากันไปเยอะก็เลยไม่รู้ว่าใครกันแน่นะฮะที่เสียชีวิต พอเล่าได้แบบนี้ปั๊บเนี่ย พี่จอมนะครับเณรพี่จอมเขาก็แบบโอ้ย เอาเรื่องว่ะแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงวะว่าใครเสียชีวิตไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคืนนี้มันกลับมาที่วัดแล้วมันมาหลอกเราทำไงวะ เณรลีก็ เอางี้ละกันเดี๋ยวเราไปทำวัดเย็นกันก่อนแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาว่ากันว่าจะทำยังไงกันดี เณรจอมก็อ้าวแล้วเณรลีได้ไปด้วยกันเหรอ
อืม
เณรลีบอกเออไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวขอไปคุยกับพระอาจารย์ก่อน ว่าจะกลับบ้านวันนั้นวันนี้อะไรอย่างนี้ เณรจอมเขาก็เลยไปทำวัดเย็นครับจน ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บเป็นเวลาประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยแหละฮะ ก็เดินออกมาจากที่ศาลาแล้วก็กลับมาที่กุฏิ ลักษณะกุฏินะฮะมันจะเป็นกุฏิอ่ายกสูงนะครับผมข้างล่างเนี่ยจะเป็นโถงโล่งๆนะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นไปเป็นอาคารไม้ ลักษณะจะคล้ายๆเหมือนเรือนนอนนะฮะของทหารนะครับเหมือนโรงนอนของทหาร
อืม ครับ
ก็คือด้วยความที่เณรเนี่ยอยู่กันเยอะมากครับจริงๆยังมีอาคารแบบนี้อีกหลายที่นะฮะแต่ว่าตอนนั้นที่เณรพี่จอมอยู่เนี่ยจะอยู่ที่อาคารนี้ แล้วก็นอนกันเยอะครับเป็นสิบสิบสิบคนเลยที่อยู่กุฏิหลังนี้นะฮะ พอเสร็จปั๊บก็เดินขึ้นกุฏิไป จังหวะนั้นนะครับก็เห็นว่าเณรลีนะครับเดินเข้ามาถามมาหาว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเออได้ข่าวได้อะไรยังไงบ้างไหมเนี่ยเขามีไอเดียนะเขามี วิธีนะเขารู้ละว่าเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะได้รู้ว่า ศพที่ตายไปเนี่ยเณรที่ตายไปเนี่ยเป็นใครชื่ออะไรเขารู้ละ เณรจอมก็เฮ้ย แล้วแล้วแล้วเองจะทำยังไงอ่ะ จะทำแบบไหนอ่ะ เณรลีบอกว่า นี่จำได้ไหม
อืม
เราเคยไปเล่นผีเหรียญกัน
โอ้
เณรจอมก็เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอา คือเมื่อก่อนที่เราเล่นกันน่ะเราเล่นเพราะเราอยากรู้อยากลองแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
ศพเพิ่งตายใหม่ๆเลยนะ แล้วเราจะไปเล่นอะไรแบบนี้อุ้ยไม่เอาไม่ดีมั้ง
เออ
เณรลีเห็นอย่างนั้นก็แบบโหอะไรวะจอมแค่นี้เองทำเป็นกลัวไปได้ไม่มีอะไรหรอกน่า เอ้ยพวกเองสองคนสนใจไหมวะ เขาถามกับเพื่อนของพี่จอมอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อนพี่จอมก็ปกติก็เล่นกันอยู่ประจำนะก็ไม่เห็นมีอะไรไม่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างอ่ะลองลองดูก็ได้ งั้นเจอกันที่เดิมครับ ที่เดิมของเณรลีเนี่ยก็คือใต้แทงน้ำครับ ข้างหลังกุฏิเรือนนั้นนะฮะจะมีแท้งน้ำเก่าเป็นแท้งน้ำโบกปูนนะครับผมสี่เหลี่ยมๆขนาดใหญ่ เป็นแท้งน้ำที่เก่ามากละไม่ได้ใช้งานมานานละนะฮะเขาก็จะสูบน้ำสูบอะไรออกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในใต้แท้งน้ำนั่นนะครับพอเข้าไปก็คือเหมือนจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นฐานทัพลับเป็นที่ซ่องสุมของเณรเด็กๆเนี่ยฮะที่แอบไปทำอะไรดีบ้างไม่ดีบ้าง อย่างเช่นไปต้มมาม่าฉันกันตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ฮะ
เด็กๆเด็กๆอืม
อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลของเรื่องนี้จริงๆทีนี้เนี่ย
ครับ
ทางเนลีเขาก็นัดกันกับเพื่อนของพี่จอมเนี่ยนะครับอีกสองคนรวมเป็นสามคนไปกันที่แท้งน้ำเนี่ย ตอนแรกไปถึงก็กะว่าเออเดี๋ยวจะเล่นผีเหรียญกันแต่ด้วยความที่มันหิวๆนะฮะก็จัดมาม่าก่อนสักบาทสองบาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเล่นกันไปได้สักพักหนึ่งก็อ่ะมาเราเริ่มจริงจังกันดีกว่าก็เริ่มด้วยการเอาโต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะคล้ายๆเหมือนโต๊ะพับญี่ปุ่นนะฮะไม่ทราบว่าพี่ตั้มเคยเห็นไหมที่มันจะเป็นโต๊ะพับแบบของนักเรียนนะฮะ
เคย เคยเคยขายด้วยเออ
แล้วมันจะมี สกรีนอยู่ตรงโต๊ะเป็นสกรีนคล้ายๆเหมือนเป็นรูปการ์ตูนนะครับมีกอไก่ขอไข่
อ่า กอไก่ขอไข่อืมอืมอืมเป็นรูปสัตว์ด้วยเออเออเห็น
ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยฮะแล้วก็เอามาตั้งกลางไว้เอาเทียนเนี่ยจุดแล้วก็ปักไว้ที่กลางโต๊ะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาเหรียญบาทนี่แหละครับวางไว้ นะครับแล้วทั้งสามคนเนี่ยก็เอานิ้วชี้เนี่ยจิ้มไปที่เหรียญนะฮะ แล้วก็ได้แต่คิดภาวนาอธิษฐานว่า ดวงวิญญาณของเณรที่ออกไปจากวัดนี้เนี่ย แล้วไปเสียชีวิตเนี่ย เราไม่รู้ว่าท่านคือใคร ขอให้ท่านมาสิงอยู่ในเหรียญนี้ แล้วบอกชื่อ หากท่านชื่ออะไรให้พาเหรียญไปที่ตัวอักษรนั้น
อืม
ทีนี้ตัดภาพไปที่เณรจอมครับ พี่จอมบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปหรอกก็ปล่อยให้เพื่อนกับเนรีเนี่ยไปเล่นผีเหรียญกันในแท้งนั่นแหละ ทีนี้จังหวะที่กำลังนอนนอนอยู่เนี่ยนะฮะ ก็ได้ยินเสียงเรียก จอมจอมจอม พี่จอมก็ตกใจลุกขึ้นมาเฮ้ยอะไรวะพอหันไปก็เห็นว่าเป็นเนรีนะครับเดินแบบหน้าตาตื่นเข้ามาหาเลย พี่จอมก็เอ้าทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจอผีอ่ะ เนรีบอกไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว นี่เอ็งรู้ไหมเนี่ยว่าตอนเนี้ยเพื่อนเขาเข้าใจผิดคิดว่าเอ็งอะตายไปแล้ว
อืม หืม
พี่จอมก็ฮะ อะไร เฮ้ย ข้าจะตายได้ยังไงก็ข้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ็งก็คุยกับข้าอยู่เนี่ย
นี่
เนรีบอกว่า ก็ตอนที่เล่นผีเหรียญเนี่ย เหรียญน่ะมันค่อยๆขยับขยับแล้วก็ไปหยุดที่จอจานครับ
จอบ
เณรจอมก็ฮะ เฮ้ยมั่วหรือเปล่าใครเลื่อนไปเองหรือเปล่าดันไปเองหรือเปล่าเนรีบอกเฮ้ยไม่จริงๆจริงๆเนี่ยก็นั่งเล่นกันอยู่สามคนเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยเหรียญมันก็ค่อยเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็ไปหยุดที่จอจานตอนเนี้ยไอ้สองคนนั้นน่ะมันเข้าใจผิดคิดว่าเองอะเป็นผีไปแล้ว
อ้าว
เณรจอมก็โอ้อะไรเนี่ยบ้าบอไปกันใหญ่ละ อืมเณรลีบอกอย่างนี้ฮะ แต่ถ้าว่าไป นี่ก็เป็นโอกาสดีนะ
หืม
ทำไม เองไม่ลองไปแกล้งหลอกผีมันล่ะ
อ๋อ
พอเณรจอมได้ยินอย่างนั้นก็เออจริงด้วยเฮ้ย เออมันคิดว่าเราเป็นผีเราก็ไปแกล้งหลอกผีเออสนุกดีเว้ยอ่ะได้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 ไปไปไปที่แท้งน้ำใช่ไหมก็พากันลงจากกุฏิไปนะครับแล้วก็เดินไปที่แท้งน้ำด้านหลังเรือนกุฏิ
เออ
พอไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็วางแผนกันให้เนลีเนี่ยลงใต้แท้งน้ำไปก่อนครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเณรจอมก็ค่อยปีนบันไดลงตามมา พอลงมาใต้แท้งน้ำเสร็จปั๊บ เณรจอมก็หันไปมองนะครับไอ้ตรงแสงเทียนเล็กๆที่อยู่ตรงมุมแท้งนะฮะก็เห็นว่ามันมีโต๊ะเนี่ยตั้งอยู่แล้วก็มีเณรสององค์เนี่ยนั่งอยู่ตรงโต๊ะนะครับข้างๆโต๊ะแล้วก็เอามือเนี่ยจิ้มไปที่โต๊ะคล้ายๆเหมือนเล่นผีเหรียญกันอยู่นั่นแหละฮะ พอเณรจอมเขาเห็นอย่างนั้นปุ๊บเขาก็แบบ <laughs> อืมวันนี้แหละจะแกล้ง ก็ค่อยๆเดินไป
อืม
สองคนนั้นครับเณรสององค์นั้นนะครับที่กำลังเอานิ้วจิ้มเหรียญอยู่นะฮะ หันมามองทางพี่จอม พอหันมาปั๊บเท่านั้นแหละพี่ ตกใจผวาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมจอมจอม พี่จอมก็ทำท่าเหมือนหลอกผีนะครับแฮ่ ปรากฏว่าทั้งสองคนครับตกใจเอ้ยจอมจอมจอมเรียกชื่อจอมอย่างนั้นนะ ด้วยความที่พี่จอมนะครับเขา เห็นว่าเพื่อนเนี่ยตกใจผวากลัวกันขนาดนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะไปแกล้งอะไรให้มันมากความกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะช็อกตายไปขึ้นมาก็เลยเฉลยครับว่าเฮ้ยอย่าไปตกใจไปกลัว
อา
กูยังไม่ได้ตายเนี่ยยืนอยู่เนี่ยยังไม่ตายไม่ได้ไม่ได้เป็นผีแกล้งเล่นเฉยๆเพื่อนทั้งสองคนครับ
อืม
ยังไม่มีทีท่าว่าจะหายกลัวฮะ หนำซ้ำยังอ้าปากค้าง ตาเหลือก แล้วก็ค่อยๆยกมือออกจากเหรียญครับ เปลี่ยนมาเป็นท่าพนมมือแทน แล้วเขาก็บอกกับพี่จอมว่า กูรู้ ว่ามึงเนี่ยยังไม่ตาย แต่ไอ้ลีอ่ะมันตายแล้ว
อ้าว
พี่จอม อะไอ้ลีไอ้ลีมันตายแล้วได้ยังไง จังหวะนั้นครับพี่จอมเนี่ยมองไปที่ไอ้โต๊ะตัวนั้นแหละฮะที่เล่นผีเหรียญกันอยู่ เขาเห็นว่าเหรียญเนี่ยเหรียญบาทนะที่วางที่โต๊ะ ที่ไม่ได้มีใครแตะเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะทั้งสองคนต่างพนมมือกันอยู่
อา
แต่เหรียญบาทเหรียญนั้นนะครับพี่ มันค่อยๆเลื่อนไปที่ลอลิง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปที่สระอีฮะ เท่านั้นแหละครับ สุมาเตอะสุมาเตอะเออขอสุมาเตอะนะ ขอสุมาเตอะ เสียงของเนลีนะครับ พูดขอสุมาเตอะขอสุมาเตอะเนออยู่ข้างๆ
อืม
จังหวะนั้นพี่จอม มันจะเป็นไปได้ยังไงวะหันไปฟับเท่านั้นแหละพี่ เป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ตัวดำเมี่ยม ด้วยความที่มันอยู่ใกล้ระยะประชิดจนสามารถเห็นได้เลยว่าสิ่งที่มันดำไม่ใช่ผิวดำครับแต่มันดำเพราะมันเกิดจากการเผาไหม้
โอ๊ย
แล้วมันเผาไหม้ซะจนเห็นผิวหนังชั้นในสีแดงๆกับเลือดและน้ำหนองที่ค่อยๆเยิ้มออกมาตามรูปรูปร่างนะฮะ จังหวะนั้นไม่อยู่ฮะยังไงยังไงก็ไม่อยู่ทั้งเณรสององค์เพื่อนของพี่จอมทั้งตัวพี่จอมเองเนี่ยต่างพากันรีบวิ่งไปตรงที่บันไดครับ
อืม
เพื่อที่จะปีนหนีออกมานอกแท้ง
ครับ
แต่บุญกรรมครับพี่
ไม่อะ
ระหว่างที่กำลังปีนขึ้นไปอยู่นะฮะ ฝาแท้งค่อยๆปิดลงมาครับ
อุ๊ย
ภายในแท้งมืดสนิทครับมีเพียงแค่แสงเทียนดวงน้อยๆที่อยู่มุมแท้งนะครับ กระพริบไปกระพริบมา มันทำให้เห็นครับ ว่าสิ่งที่อยู่ในแท้งเนี่ย ไม่ได้มีแค่เขาสามคน
เอาล่ะ
ยังมีเณรลีอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพตัวไม่เกรียมเนี่ยเดินยิ้มแล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆสุมาเตะเนอสุมาเตะสุมาเตะเนอแบบนั้นนะฮะ ทุกคนแบบกรีดร้องครับมันโอ้โหมันเกินที่จะอยู่ได้แล้วแบบนี้มันไม่ไหวแล้วมันแบบปล่อยกูปล่อยกูไปปล่อยกูปล่อยกู จังหวะนั้นครับพี่ ไม่รู้ว่าโชคช่วยหรือว่าอย่างไร พระอาจารย์ครับที่เป็นพระอาจารย์ที่คอยดูแลกุฏิหลังเนี้ยท่านผ่านมาพอดีแล้วท่านได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่ในแท้งอ่ะ ท่านก็เลยมาเปิดแท้งดูครับ
โอ้
ก็เห็นว่าเณรจอมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยพยายามปีนออกมา พระอาจารย์ก็ดุเอ็ดใหญ่เลยครับนี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามมาเล่นกันในนี้อันตรายนะรู้ไหมนี่มาแอบมาทำอะไรกันไม่ดีนะฮะ จังหวะนั้นทั้งสามคนครับไม่ได้กลัวแล้วว่าจะโดนดุโดนว่ายังไงได้แต่กอดพระอาจารย์ครับพระอาจารย์พระอาจารย์ช่วยด้วยพระอาจารย์ช่วยด้วยครับ ทำไมเป็นอะไรเป็นอะไร เณรครับเณรลีเณรลีตายแล้วเณรลีตายแล้วอยู่ในแท้งน่ะ พระอาจารย์ท่านก็ฮะ พูดอะไรไร้สาระ เณรลีจะตายได้ยังไง เพราะเมื่อเช้าเนี้ยเณรลีเนี่ยเพิ่งมาลากับพระอาจารย์ว่าจะกลับบ้านไปนี่เอง
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไง ไปไปไปรีบขึ้นกุฏิไปเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้เห็นว่าออกมาเล่นกลางคืนกันอีกนะ เออ ทั้งสามคนนะครับก็ได้แต่แบบผวาผวาขนลุกขนชันอยู่นะฮะแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นกุฏิไปได้แต่นอนคุมโปงอยู่นั่นนะฮะ ซึ่งถามว่าหลับไหม ก็ไม่หลับแน่นอนเลยล่ะฮะ
จริง
เพราะมันไม่ใช่แค่ความกลัวและความหลอนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ครับพี่ เพราะตลอดทั้งคืนนะครับ สุมาเตอร์สุมาเตอร์เนอสุมาเตอร์ สุมาเตอร์สุมาเตอร์เนอสุมาเตอร์ เสียงดังแบบนี้นะฮะทั้งคืน ได้แต่นอนคุมโปงอยู่อย่างนั้นนะครับ จนเช้ามาครับ ทุกคนก็แบบ โอ้แทบจะไม่ต้องแคะขี้ตากันแล้วฮะเพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ได้แต่แบบลุกขึ้นมาแล้วก็ห่มจีวงจีวร พอเดินออกมาจากกุฏิได้สักพักเนี่ย
อืม
ก็มีเพื่อนเณรกับพระรูปอื่นเนี่ยมาคุยกันนะฮะว่าแบบเนี่ยเมื่อคืนได้ยินไหมเออได้ยินได้ยินอุ้ยได้ยินเหมือนกันเหรออุ้ยไม่ใช่แค่ได้ยินนะเมื่อคืนเจอด้วยเนี่ยเห็นมันเดินลงมาเนี่ยจากตรงทางเนี่ยทางเขาตรงเนี้ยตรงหลังกุฏิเรือนไม้นั่นน่ะมันเดินมานะตัวดำเมี่ยมเลยแล้วก็ตะโกนร้องสุมาเตอร์ขอสุมาเตอร์เนอะขอสุมาเตอร์ แล้วพอเห็นใกล้ๆเท่านั้นแหละโอ้ยร่างนี่ไหม้เกรียมเลยตาลูกตานี่ห้อยหลุดลงนะ แต่ละคนก็เล่ากันแตกต่างกันไปนะครับแต่ลักษณะจะคล้ายๆกัน พอพี่จอมเขาได้ยินอย่างนั้นแล้วก็แบบโอ้ยตายแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อืม
เฮ้ย แล้ว สรุป ผีที่เราเจอเมื่อคืนนี้
ใคร
ตกลงใครอ่ะ
อืม
ใช่เนรลีหรือเปล่าเพราะพระอาจารย์ก็บอกว่าเนรลีอ่ะเขาลากลับบ้านไปแล้วจะใช่ได้ยังไง ก็ได้จะแบบสับสนอยู่ในใจนะครับคุยกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยมันใช่ไหมวะตกลงแสดงว่าไม่ใช่นะไม่ใช่เนรลีนะนี่แล้วใครอ่ะแล้วใครมันมาหลอกเราอย่างนั้นอย่างนี้ จังหวะนั้นเองครับ ยังไม่ทันได้ทำวัดเช้าเลย มีเพื่อนเณรอีกองค์หนึ่งครับ มาบอกข่าว บอกว่า รู้ตัวแล้วนะ ว่าศพเนี่ยคือใคร เพราะว่าตำรวจเนี่ยครับผมพาญาติมาพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์อัตลักษณ์ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยเช้าเนี้ยเดี๋ยวเขาจะนำศพมาทำพิธีฌาปนกิจที่วัดครับ ซึ่งแน่นอนละฮะ จังหวะที่รู้ว่าเป็นใครทุกคนช็อกหมดครับ
อืม
แม้กระทั่งตอนที่พี่จอมเนี่ย ไปสวดที่ศาลาสวดศพนะครับ เห็นรูปก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ ไม่คิดว่าเพื่อนตัวเองก็คือเนลีนั่นนะฮะ
อ้าวเหรอ
เป็นศพเสียชีวิต
อื
ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่สิบสี่เมษายน
ม ครับ
เนลีมาลากับพระอาจารย์ครับว่าจะขอกลับบ้านแต่จริงๆแล้วไม่ครับ
อืม
เขาเนี่ยไปนัดกันกับเพื่อนเณรกลุ่มอื่น ว่าเออเดี๋ยวจะตามไปเที่ยวสงกรานต์นะเพราะว่าเณรกลุ่มนั้นเนี่ยเขามีชุดฆราวาสครับก็คือพวกเสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยแหละ สุดท้ายก็ไปเฮลเฮลตามเขาไป
อือฮึ
โดยการที่เอาจีวงจีวรเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋ากะว่าเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยค่อยกลับมาที่วัดครับ แต่ด้วยเหตุร้ายที่เกิดขึ้นนะครับสุดท้ายเนลีเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่ที่งาน
อืม ครับ
ทุกคนต่างขนลุกครับทุกคนต่างเล่าเรื่องของเนลีภายในคืนสิบสี่เมษา มีเรื่องเล่าของเนลีต่างๆมากมาย แต่หลังจากวันนั้นแล้ว ที่เริ่มทำพิธีศพนะครับเริ่มทำพิธีศพแล้วฌาปนกิจแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครได้ยินเสียงสุมาเตอร์สุมาเตอร์เนอหรือว่าได้ยินหรือว่าได้เห็นเนลีอีกเลยเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
อืม